สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูสูตรบนกันสุดท้ายท้ายสุดมาครบ3ตัวบน ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลยจะเอาครบ110หน่วย ลองดูแต่ก่อนจับหลักหน่วยเป็นหลักหน่วยเลยเนาะเป็นหลักร้อยเป็นหลักร้อย บัดนี้จะมาเอาครบเลยครบ110หน่วยเลย เอา ล่าง บนไหม <laughs> ชิ้นล่างเลยบน จับคู่110หน่วย ประจำวันที่ /10/69 ก่อนเลยพ่อห้วยขนมสักขวดเนี้ย อ่อน ย้อนดูที่9 9 4 8 6 5ล่างมาที่6 3หลักร้อยเราจะใช้ หลักร้อยเราจะใช้9 7 6 7เอา2 0 0เนาะ9 2ครั้ง บวก5 9 2ครั้งบวก6บวก9เอาตัวนี้แหละ6บวก9 102ครั้งบวก9คงที่ แยกออกมาเลยแยกออกมาเลยก็คือ8บวก5ไว้ข้างบนเนาะ ตัวนี้บ่เอา8บวก5หลักร้อย 6 บวก 9 หลัก 10 8 2 16 6 บวก 9 อีก <laughs> 8 2 ครั้งเป็น 6 6 บวก 9 อีก 8 ละ 8 ละ 9 10 11 12 13 3 4 เอาที่ 8 บวก 6 บวก 9 มาหลักร้อยอีกก็คือ 3 5 ชนกันที่ 3 ก็คือ 9 บวก 6 เป็น 5 6 9 บวก 6 นี่ก็มาที่ 5 6 อีก จับคู่ก็คือ จับคู่ 2 ตัวนะคะ 5 5 5 6 6 5 6 6 เรียกไปที่ 5 6 5 6 เห็นไหมคะ จับหลักร้อยก็คือ 3 5 5 3 5 6 3 6 5 3 6 6 ถ้าเราจะกันก็คือ 4 5 จับเอง หลักร้อยเอาตัวชนมันนะคะ เอาตัวที่ชนนะคะ จบแล้ว โอ้ย กระดาษจะพอไหมเนาะ ต้องมาเรียงกันพี่น้อง เลขออกไปที่ 3 5 6 2 ตัวก็คือ 6 5 เข้าอยู่ ต่อมาสุดท้าย 5 0 6 3 5 6 ล่างมาที่ 3 6 เหมือนเดิม 5 บวก 5 บวก 6 หลักร้อย 2 สูตร เอามาที่ 5 เอา <laughs> 0ใกล้กันได้0บวก6ตัวนี้0บวก5บวก9เท่ากับ4 6 0บวก6ก็ได้6 7ชนตัวไหนเอาตัวนั้น ตัวนี้ได้6 7ก็คือ3บวก9 3 3เป็น6 6บวก9 9ละ10 11 12ได้2บวก2แต้มคือ4ตัวนี้มันเป็น7ดูดิ <laughs> บวกผิด75 76ตัวนี้มันต้อง75 76เนาะบวกผิดบวกผิด5 6จับคู่2ตัวก็คือ2 5 2 6 4 5 4 6 3ตัวก็คือ6 2 5 6 2 6ก็คือ6 4 5 6 4 6 4หางเอา4หางพอ พอดีพอดีกระดาษไม่เปื้อน <laughs> เลขเดียวคือ6 4ตัวจริงมันจะเป็นยังไงย้อนหลังถูกนะตัวจริงก็คือ0 7 4 6 4 6 0บวก6 7 7 4 9มันจะชนตัวไหนหลักร้อยหลักร้อยนี่ต้องชนกันเพื่อความมันจังไม่เยอะมันจังบ่หลายล่างก็คือ58ลืมล่าง9ล่างบวก9 100บวก9อีก เอาตัวนี้ ตัวนี้ก็คือ0บวก6เท่ากับ6 7อีกตัวก็คือ7 4บวก4บวก9 7 9บวก2ชนกันที่7 5บวก9 6เป็น12 2บวก9เป็น4 6บวก2นะคะ9แล้ว10 11 1 2จับคู่คร่าวๆ4 1 4 2 6 1 6 2จัดไป หลักร้อยเราตัวชนนะคือ7ถ้าใครชอบ6ก็จับไปชอบ9ก็เอาใส่ มันมี6 7 9เนาะ6 7 9หลักร้อย3ตัวเลย ตัวนี้ก็คือ4 6 7มันมาที่6มันชอบมาตัวกลางเนาะ ตัวนี้ก็3 4 5มันมาที่3มาที่6ตัวชนนะคะ เอาตัวชนนะตัวนี้จะมาที่7ไหม7 9หลักร้อยจะมี6 7 9ถ้าเราจะเอา2ตัวก็คือ6 9 6 7มาที่7จับคู่กันก็คือ เอา7นะ มาที่7 7 4 1 7 4 2 7 6 1 7 6 2นะคะ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น แอดชอบตัวนี้จัดเต็มไปแล้ว ลอตเตอรี่12ใบ <laughs> ลอตเตอรี่รู้จักใบปะ1,000 5ใบ10ใบ5คู่10ใบ จัดไปใครชอบ1 6 2 6 2 6 4อันนี้ถ้าใครไม่ชอบเพราะว่าสีมันมาแล้วเนาะ บางทีอาจจะเป็น6 1 6 2นะคะ 4หางจัดไป หลักร้อยมี6กับ9อีกถ้าใครชอบก็จับเองนะคะ แอดเอาตัวที่ชน คือ7ชนคือ7 ชนคือ7นะคะ แต่ถ้าจะรวมกันแล้ว6 0บวก6ก็ได้6 7บวก2ไปอีกก็เป็น9บวก2ไปอีกก็เป็น9คือ4ตัว3ตัวนี้ แต่2 0ดิ แต่เราทำ2 0เพื่อให้มันชนก็คือ7ชน7ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ แค่วัยรุ่น สุดท้ายเดี๋ยวสรุป ล่างอีก3คลิปสรุปเลย ไม่สรุปเราก็ชอบอยู่แล้วเนาะ สีหางใครชอบจัดไปสีหางเอง ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ บางทีมันฟุกหนึ่งเป็นของเรา ดูคำเตือนจ้า คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า